สิบอทสวดมังคลาสุตตะกังเสวนาจะพาละนังปัตีนันจะเสวนาปูชาจะปูชนียะนังเอตัมมังคลามุตตะมังปฏตีรูป,ปรเทสาวะโสจะปุเพจะกะปัญญาตาอัตตาสัมมาปัจัตีจะเอตัมมังคลามุตตะมังพาหุสจ,จะจะริปจะวินโยจะสุขิโตสุภาพิตาจะจาวาจา เอตัมมังคะะมุตตะมังมาตาปิขุตเถนังปุตตาทาระสังขโหอนาคุลากะกัปันตาเอตัมมังคะะมุตตมังทานันจะธรรมะจริยาจะายันตากันนันจะสังขโหอนาวัชานิกรรมานิอะลัมปะลังมังคะมังอะลิ ติวารติปาปานะปะปามะนักตัยโมอัปะมา,ะมาโทจะธรรมเมมุเอตัมมังคลระมุตตะบังคาราโวจะนิกะโตจะสันตุทีจะกะกุญจาเกเรนะธรรมะสาวะนังเอตรมมังคะระมุตตะมังขันตีจะโสจะวจัสตาตามาน,นันนจะสัทนังกกเรนะธรรมะสัจานฉาเอตัมมังคลระมุตตะมัง จโปจะพัมมะจริยาจะอริยสัจจะนาทัศนังนิพพาจะกิริยาจะเอตัมมังคามุตตะมังพระหูสัจจะโลกะธรรมะหิจิตะยสระนะกรรมปติอาศงกังวิรตังเขมังเอตังธลรมะมุตตะมังอาตานิทสานิกตวานัสสะพระตมาปราจาสัพพถาโหตถิงขันจันติตันเตสังมังคามุตตมันติ สิบทสวดรัะตะนะปาเลียนยังกัญจิวิตังยิทาวาหุลังวาสเกสุวิยังรัะตะนังปานิตังนาโนสมังอิทังตถาคเทนะอิทัรมปิท,ท,ทัพุเตรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติคนตุขะยังวิระขังอามิตังปานิตังยะตัคธาละยะมุนีสมาธิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกัญจิ อิธ bon oh, no no. mm ัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสวติหนตุยามพุทธเศถโภณิวันนะยิสุจิงสมาธินานันตะกานานบุนตาสมาธินาเตนะโมวิชชะทิตินอิธัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสวติหนตุเยปุคาอัตตาสตาปัสถาสัตตาลิอัตตานิทุกขานิโหนติ เตทัคขีเนยะสุกัสต,ตาสาวกาเอตาสุนิทานิหัปมาญานิเอตามปีสังเครัตนาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหนตุเยสุขยุตาตาสมเนาเทเนนะนิกามิโนโหหมานะนิตาหิเตปฏิตาปฏิตาสะมะตังวิคหะรัตถามุนามิพุทธิงปัญจุมานา อิชามปีสังเครัตะนังภณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติขนตุขะนางปุรานางนาวังอิสิตาพระรติจิตตายติกเพระหมิงเตทิคิพิชาวิรุคิฉันทานิภาจติทีลาะยะทะธรรมปฏิโพอิชามปีสังเครัตนังภณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติขนตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหสวตรค์ อัตตาหาเวคิตังเสโยวาจายังอัตตาสตาประชาอัตตาสตาเปโณโตกิจังอัตตาจัตตาลิโนนะเวเทโะคันธโะมาโลสหะพัมมนุนาคิตังอจิสิตังกะธิลาสตาลูปะสะจันตุโนสิบสี่บทสวดเกจตประสูตรพาสิตะมิทังเตนะ ภักขวัตเตปัตตา阿拉าหัตตาสัมมาสัมพุทเธนะเอสัตุมเหมาอนุเวสนามะปะลัมปัชาามาอิติการานะมาปฏิสัมปทานาะเมตกะเหตุมานะคานามะอากาภาริวันตะเกนามาปฏิทฐานะขันติยามะปารูปรยาตามาสัม,มโนกุลุทยาตุเมเหตตนาวะ ตาเยยะถาอิเมธรรมาอะกุสลาอิเมธรรมาตาวัชยาอิเมธรรมามิโนะหะหิตาอิเมรมาสัมมาตาสัมมาทินาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตตุเมเหอัสสะายะคขาติตุมเหอนาวะชาเยยะธาอิเมธรรมาอะกุสลาอิเมธรรมาอาวัชยาอิเมธรรมา วิโนสังกะทฐาอิเมธะมาสามารถสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวะทันติอัตตุตมเหสัพปวาสิหะเรยะถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวะปะป,ะปะมาโยงเโรนิตัสานิสันติตานาเฮตังพยะยัมมาในาเพขามโนบุญญาณิการิลาถาอัคกายะหานิ อุปหิยันตาชีวป,ปปะมายังโลูนิตตสะนิสันตานาเอายังพลังมะเนเปขะมาโนโลกะมิสังปชาเฮระสันติเปโขยักถากะลินะกะลิโมทาวอุปตะจาราตังสัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชาะวะมิมาโนโตกะโหติปัญญธรรมะหัวเวระกติธรมรมะจะลิงธัมโมสุขีโนสุกามาวหาติ เอสานิส so <Talk> ังโสธดมเมตุทิเนนะทุกขิติงคินชันติทามเมรีสัพเพสขาราอนิจชติยะธาปัญญายัพปฏิอัฏานิพาทติทุเขาะสักมะโควิสุทธิยาสัพเพสัขาราทุกชาติยะธาปัญญายัพพติอัฏานิพาทติทุเขาะสักมะโควิสุทธิยาสัพเพธามาอนัตตาติยะธาปัญญายัพพติอัฏานิพาทติทุเขาะสักมะโควิสุทธิยา พสองันบหกบทตวจัณณกะชาดกอ่ะปัณณกถานะเมเก,กทุกติยงอาหสักติกาเอตะตายาเมทาวีตัง ทันเหยาอัาตังพระหุงเวสารังยันติปัาติวาณติจะระรามนุกิติยาจะพาติตานตางังโขสารังเคมังเนตังสารมามุตตมังเนตังสารามะคัมมะพุทธตุกาบรมจติโยจะพุทธาธรรมจะตังขโหจะอารนังกโตจะตาริอาลิยสถานิสัมปปา,ายะตปติตุกะ ทุกขะสมุตปาทางทุกขะจะจะอาติกมังอาริยาอาติกังทุกขะสมาณิมานังเอตังโคสลานังเขมังเอตังสรารม,มัมุตตะมังเอตังสรารณะมัคคามพุทธทุกขาปมุตจ,จติสิบเจ็ดบทสวดพัทเทกัลกัถา ติตังนามวางข้เมนับประตังกังเขยอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล้นแล้วไม่คุ้มหัวสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะติธรรมประหินตังอับประมาณนัจจะอนาคตังสิ่งใดล้นไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมงตัสสะตสาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามะดูรูหายิ ็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งงงแงไม่คล่องแคล้งในธรรมปัจจุบันนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเฉลยทำนั้นเนืองให้ปุดโปลงเถิดขับเควชิตมาจับังโคชรนาม่นางสุเอถึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความายในวันพุ่งนะฮิโรสังคารันเทนะมหาเทนะมัจจุนาเพราะว่าความผันเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลาย วางมิหาลานาตาปิงอโหรัตรมาติตังดังเวพัตจารุตติสังกโกอติเกมิมุติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบคุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันทงงั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แหละสิบแปดบวสวดพัฒพระกัจเวคปะทะฉลโธธรมูมหิชลังนาติโตเรามีความแก่เปธรรมดาจะลู้พนความแก่ไปไม่ได้ พยาทิงทำโมไม่หิพระยาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บแผ้เป็นธรรมดาจะลดค้นจากความเจ็บแค้ไปไม่ได้มรณนังธรโมไม่หิมรณนังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลดพ้นจากความตาไปไม่ได้สัพเพหิเมเพหิมนาเปหินานาภาวุวินาภาวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งฟวงกรรมะกโกมหิกรรมะทายะโทกรรมะโยนิกรรมะพันโกรรมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นด้เกิดมีกรรมเป็นผู้ติตามมีกรรมเป็นที่พึ่ออาศัยยังกรรมังการิสานมีการนางวาปกังวาตสะทายาโทรเราทํากรรมอนใดไว้เป็นคุหรือเป็นบาปเราเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั่นสืบไปเอวังอัมเหหิอภิหังัจาวเวขิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกทวนสิบเก้าบทสดทวดเทวตาอุยโชทะนะคร ทุกขปาตาเจนิทุกขาปยาปาตาเจนิพยาโสกปาตาเจนิโสกหอนตุสเพปิปาริโนเอตวาวาตาจะอมิสัพพทังพญสะปพทังสเพเทวมนุทันตุสภาสิทธิยาทานันทันตุสิทธิยาสีลังและขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาหตุขันตุเทวตาคาตาสเพขุตถาภะรัปเตกันันจะยังพลังอาลหะตันตะในเตชนะนละขันธพนมิสปพโสยี่สิบบทสวดเทวปฏิทานณคถา ยาเทวตาสันติวิหาวาสินีทูเปฆเลโทถิงฆเลตหิงตหิงตาธรรมะตาเทนะพระวันปุจุหิตาโสถิงกะโลเตถาวิหามัฏฐเลเถราจะมัฏฐจกวกาสัมมาเขาสารามิกาทานปฏิอุตกานคามาจะเทสาริคามาจะอิสราสปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาพุทธาเยปิจะอาสัมภวาพระวา สเพชชาตาอภะโบสปาติกานิตยานิกังธรัรมมะวังปฏิจเตสเพทุกสะกะโลตุสังขยังถาตุทีรังสัขะธโมธรมมะาราจะปุคลาสังฆโลตุสขคมะโคอตะตยากิตายะจะอิัมเหละกันตุสัพโมสเพปิอะมิจาริโนวุสิงสมาปุญญามะธเมะปะวะเพติเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพปติทานคาถาปุญญาปิธานิกัจจะยานานานิกัมานิเมเตยะพาคิโนโหตุสัพพตมาปมาณกาเยปิยาคุณาวันตะจามายหังมาตาปิตาทโยตถาเมจะยะติทาวะอภเยมัตตะเวริโนตถาติตติะโลสมิงเตกุมมาจะตโยนิกาปเจกะจุ ตโลกาลาสังฆาลันตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันโุเตสยังเยจิมังนะปะทานันติเทวาเทสังนิวาทะยุงไมยาทินานะปัญญาณนาะอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสตาหตุอเวลาสุขีชีวโนเขับปทานจะปะโณโตเตสา,สา,สาลิสตังตุพาขอถัดทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีเสแห่งบนที่ข้าพเจ้าได้ทำธรรมะนี้ แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคูณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไมไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งอื่นที่เป็นกลางแวมมีเวียนกันตั้งแต่อยู่บนโลกเกิดในภพสามเกิดในกพหนตีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ตัดเหล่าใดสร้างในการให้สมบุิของข้าพเจ้าแลวขอสัตว์เหานั้จงอนโมทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่สร้างในการให้สมบุญของข้าพเจ้านี้ขอเที่ย,ทยกท แจ้งกับสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจง,งอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงท่านกเกษมเถิดขอความวังอดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งเพียและนเนส่งแห่งการบูชาพระรับนตรัใจด้วยการสาสายบวดสนมน์พระประสูติพระ,ประเปรียนและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขจวสดีกันจะมีแข้าพเจ้าข,ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธัยบวสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอํานวยพอให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระถิงพิรพินาณโดยมูลทีสมเด็จพยายนสังวรวัดโพนิเวปิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบารยีและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทกประการเชิญ